กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นจดหมาย ฝันว่าได้รับจดหมาย จดหมายเป็นสิ่งที่ใช้ติดต่อสื่อสารกัน โดยการเขียนใส่กระดาษ แล้วส่งไปหายังผู้รับ ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณฝันว่าตัวเองได้รับจดหมาย คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะได้รับข่าวดี และได้รับลาภยศภายในระยะเวลาเร็วๆวันนี้ การฝันว่าได้รับจดหมายนั้นจึงนับว่าเป็นความฝันที่ดี เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากคุณฝันว่าได้รับจดหมายได้แก่ 45 46 74 407 497 547